เอาสวัสดีคุณหมอหน่อยครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมี
หมอ
หมอ
โอ้คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
โอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมน่าวัดดีไหว้พระชื่อ
เอ้ยไหวคุณหมอผลได้นั่น
อะไร เอามึงไหวคุณหมอกูเห็นมึงไหวมาหากูแล้วกูก็ยกมือตอบมันจะเป็นไหนหนึ่งวัดดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
มาสวยเนาะ
อืม ไม่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวใจดีด้วย
นี่
เออคุณหมอต้องใจดีครับผม
มีมีฉีดยาไหมมันนี่
อืม
ถ้าฉีดยากูลาป่วยเด้อ
ยังยังยังไม่รู้ครับยายต้องให้หมอตรวจดูก่อน
วันนี้
จ้า
ค่ะวันนี้ค่ะคุณหมอมาตรวจพยาธิใบไม้ในตับค่ะให้นำอุจจาระมาด้วยนำมาหรือเปล่าคะ
อืม
นี่
อุจจาระเอามาไหม
อุจจาระนะคะคุณยาย
นี่ละอันกูสงสัยกูถามพ่อใหญ่เสียไล่ๆนั่นอุจจาระแม่นหยัง ถามว่าอุจจาระแม่นหยัง
ขี้นั่นดิ
มันเป็นฉี่นี่บอกอุจจาระ
เออเราเห็น ขี้นั่นน่ะ
โอ้โอ้เอามาอยู่ค่ะ
อืม
เออ
แสดงว่าเอามา
นี่นี่ว่าหอดอุจจาระ
เอามาครบใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใคร
ผู้ ผู้เพิ่นไปโคกไปป่ากับบ่ได้เอามาให้
อืม
ทำไมคะ
เอามาบ่ครบ
อืม
อ๋อ
อ๋อเอาเอาเอา
ทำไมล่ะคะคุณยาย
เอาเท่าที่เอามากันแล้วกัน
โอ้จ้า
อ่ะ
อืม
ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใครนะคะลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพแล้วก็อุจจาระมาส่งด้วยคนแรกนะคะยายมอดโคราชซิ่งค่ะ
เอามาถึงคิวกูเร็วใช่ล่ะ
มึงอะคนแรก
เออ
คนแรกบ้านมึงตีกูคนที่หนึ่งต้นนี่
อืออันเดียวกันนั่นละ
เหมือนกันค่ะคุณยาย
อืม
อ๋อถึงแล้ว
ค่ะอุจจาระมาส่งค่ะคุณยาย
เอามาค่ะหมอแต่ฉันไม่ได้ใช้ตลับมาหมอจะว่าไหมคะ
อืม อ๋อขอให้เป็นอุจจาระก็ตรวจได้ค่ะคุณยาย
อืม
โอ้ยายโหลงอกไปที
ค่ะค่ะ
อืม
อ่านี่ค่ะคุณหมอ
เจ้ย <laughs> ใหม่ๆเลยแล้วเนี่ย
เอาไม่เอี่ยมอ่องเลยน่ะ
กินมันยังบ่ล่ะ
ว่าจะขี่มันก็คือขี่อยู่ว่ายังคำเนี่ย ยังแน่นอยู่ด้วยนี่
ยาย
<laughs> จ้ะ
มาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากโคราชจ้ะ
โอ้มาจากโคราช
อ่ะ
อืม
ใส่มาอย่างนี้
รักษาดีๆเด้อคุณหมอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวยายมอดค่ะลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพได้เลยค่ะ
จ้า
อืม
ค่ะเดี๋ยวคุณยายนั่งเลยนะ
จ้า
มาถึงแล้วก็นั่งเลย
ยายนั่งเลย ค่ะ ตรวจสุขภาพ เท้าเราก็ยังตรวจอยู่เนาะ
อืม
อ่ะ
โอ้ยยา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 ย
ฮะ
หมอหมอบอกให้นั่ง
เอากระหูแตกนี่เจ้านี่
ไม่ยัง
หมอเขาบอกยังไงเมื่อกี้
นั่งเลย
เออฉันนั่งถูกแล้ว
โอ้ เอามาเป็นนักช่าง
โอ้ยอีอีภาค
ตรวจ
เออ
เตะตับมึงเอ้ย
เอา
ปู
วาดมึงคือปล่อยกูขักใส่อีตาปินนี่
อืม
บ่ปล่อยจังไหนหมอบอกให้นั่งเลยเป็นหยังก็เฮ็ดดากยอนๆจังสาร
ก็แล้วมึงพากันมีหูกันบ่เดี๋ยวนี้
ป้าโทรมาว่าแม่นหยังสั่นนี่
หู
นั่นแล้ว
หมอเขาบอกไง
นั่งเลยค่ะ
แล้วมึงจะมาเถียงกูเฮ็ดหยังเงิน
ยังจังไหน
ห่วยกูนั่งเลยนะมันถูกแล้ว
เอา
ดีกูก็บ่นั่งอุดรน่ะ
เอา
โอ้ย
อ่าคุณยายตามใจแล้วกันค่ะนั่งเลยแล้วกันนะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อายายยายเป็นอะไร
โอ้เจ็บ
จะ
คุณยายคุณยายเป็นผู้หญิงจะมีได้ยังไงเนี่ย
เอาไม่มีจะยังไงแต่กะเทยมันยังมีเนาะ
โอ้ยแขนอัดข้อมันตายในกะไข่อีลวง
แน่
อีเหล่าอีไปรับสินหามันเวก่อนมูนั่น
คือว่าจังสัน
ไปปานาจิปาตาเวพนักว่าผู้เดียว
แต่ละบ้านก็บ่คือกัน
มันลวงก็ยังเกิน
เออ
มึง
อ่าอ่าเดี๋ยวให้คุณ
เอาคุณหมอตรวจนะครับ
ให้คุณหมอตรวจหน่อยแล้วกันนะคะ
อ่ะอาจจะบายนมติล่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอตรวจค่ะ
อ๋อค่ะ
ยายมอดคะ
จ๋า
ยายมอดนี่เคยเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเคยผ่าตัดไหมคะ
อ๋อเคยค่ะเขาโรงพยาบาลไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้ผ่าตัดนี่ฉันสงสัยค่ะหมอค่ะ
สงสัยว่ายังไงคะ
ไม่รู้ใครมาผ่าไว้ตอนไหนค่ะ
อ้าว
คือผ่าแล้วมันก็ไม่เย็บคืนให้อีฉัน
ตรงไหนคะคุณยาย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
แผลใหญ่ไหม
คืบหนึ่ง
แผลคือ
แม่นบ่หูจักหยัง
หมอหมอไม่เย็บเลย
ปากแผลไก่จะเปื่อยนั่นล่ะ
นั่นบ่หูจักหยังอีเดียวไอ้ปั้นจันทุบมึงเอ้ย
บ่อยหยังก็ว่าหัน
ปั้นจันทุบมัน
ไปว่าจังได
ปั่นจันทร์
บ่เคยเห็นเขาตอกเสาเข็มที่บึ้มบึ้มอยู่มุนเอเล่อยู่หัน้
โอ ย
จังไหนจักว่าหมอเขาบ่หยิบมึงตาบ่มื่นแต่เขายังถิ่มไล่ล้ำไปเพาะไปทั้งหัวมันบ่
มันลายหลำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพาะอยู่ทั้งแผลนั่นน่ะ
โอ้ยอีปอบมึงมันเป็นลายหลำ
ไม่อ่ะ
อันนี้มันเซ็นไหมกู
เอามันคือบลาไล่
เอาไหมถาวรเนาะ
โอ้โหคุณยายก็แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บใช่ไหม
ก็มีเจ็บบ้างอะค่ะคุณหมอขาเวลาที่เอ่อคุณตาเขา
อืม
โอ้ยคุณยายก็มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
จ้า
แสดงว่าอักเสบนิดหน่อยเองเนาะ
นิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันไปรับยาช่องเจ็ดค่ะ
จ้า เอาอุดรหลดหมดอย่าง
เจ้าสิไปไสอยู่เนี่ย
เอาจีไปกรุงเทพเนี่ย
ไปยังกรุงเทพ
หมอเขาบอกไปรับยาช่องเจ็ด
ช่องรับยาช่องที่เจ็ดของโรงพยาบาลค่ะคุณยาย
อืม
ที่
ถ้าถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไปก็แล้วกัน
อ๋อ ไม่ได้นั่งเลยเนาะ
อืม ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องนั่งเลยนั่งพื้นเนี่ยค่ะ
อ๋อนั่ง
เชิญ
ถ้านั่งถ้านั่งเลยกูอย่างกูทวนไปดู
นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไป
เอาเชิญ
จ้า
ต่อไปนะคะตามคิวเอายาย
นั่งตรงนี้
ฮะ
เอาค่อยๆนั่งสิ
เอาทำไมคะหมอ
เดี๋ยวแผลปลีต่อไปค่ะ
เออหมอ
คุณยายมาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
อ่า
เดี๋ยวซื้อหยังก่อ
มาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
เมาแล้วเหรอ
มาริโอออก
มาริโอมาแล้วเหลือคือวาง
มึงมีปัญหาอีหยัง
นั่น
กูซื้อมาริโอ
จักเหลวกูว่ากูหูแต่แต่ขนมโอริโอแล้วเว้ยแต่
โอ้ย
ถ้า
สมัยจตุคามดังๆนั่นน่ะ
เนี่ย
เออกูเอาอันขนมโอริโอนี่นะเขามาล่อขายให้กูเอ้าจตุคามอีหยังว่าฉัน
เออเออ
หมดมาคือจ๋อสนอก
เออ
เปิดขึ้นจังไดเป็นขนมโอริโอ
โอ้
ว่ากูลงไปอีตาทำ
นั่ง
ค่ะ
เฮ้ยอีมาริ
คือค้อนกูได้บานนี่
ค่ะ
อีมาริโอ
ไม่ยังบาดเนี่ย
อีหยัง
กูยืมลมมึงลูก
จะไปทำไม
กูจะมาย้อนหูกูอ่ะ
อะไรย้อนหู
ร่มเข้าไปกันแดด
เออ
อ่าคุณยายเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เดี๋ยวค่ะยายเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
อ้าว
มันไม่ถนัด
ปาดมึงคือเสียงใหญ่แต่อีปอบนี่
อืมมัน
กูแล้วสุด
คน
อุ้ยท่านสมัย
ให้นั่งนี่บอกค่ะ
ค่ะค่ะค่ะคุณยาย
เสียใจค่ะสันเป็นไฮโซสันบนนั่งทับเก้าอี้ลอยดากผู้ใด
โอ้ย
เกิดขี้กากติดดากข่อยชิบะจังใดเดี๋ยวเอาเก้าอี้เสริมก่อนค่ะ
ไปใช้ละ
โบมันหอมีเก้าอี้เสริม
เออมันมีส่วนตัวมาก
ส่วนตัวมัน
เออ
โอ้ย
ปาดเก้าอี้ลอยฟ้า
นั่นกูกำลังสีบาบาลัดกูซ้ำ
เอาจากแล้วมันไปตามนิสัยของกู
เอาละสินั่งบัดนี้
ตี
อ้าว
โอ้ยอีปอบกินซีน
ป้าอีนางนี่เพิ่นท่วงไงแถว่าสัน
โอ้ย
เห็นว่าสันพูดหน่อยๆมาเป็นของเล่นนะค่ะ
อืม
อย่าว่ามึงว่าท่านเห็นของกูซื้อหรอ
เอออ่า
โอ้ยลืมโตเจ้าของปิดผู้หญิง
เออ
รับแต่โทรศัพท์อยู่หน้าเวทียังรับโทรศัพท์กับเมียอยู่
เฮ้ยที่กูโทรมา
ไม่กีกมึงเกิก
ก็สิแล้วไปพนาพนา
โอ้กูหูอยู่ว่ากีกมึงซื้อหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมากระเบา
น่องกระเบา
อ่าอ่ะคุณยายมาริโอคะอุจจาระมาส่งค่ะ
ยายบ่มีดอกค่ะอุจจาระหันน่ะ
ทำไม
อ้าวไม่มีอุจจาระแล้วคุณหมอจะตรวจยังไง
อ้าวของมันขี่บ่ออกจะเอามาจังใดว่าสร้างปิ่นได้บาท
เอาอีนี่ไปขี่มักมันมัน
โอ้ยขี่กูออกทุกสิ้นเดือน
อ่าค่อยเอามาส่งทีหลังก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณหมอมาตรวจหน่อยนะคะ
ตรวจค่ะตรวจ
ให้ตรวจหน่อยนะคุณยายนะ
เชิญตามบายค่ะ
อืม
สมาตรวจนมกูแทนอบาน
เป็นยังไงคะ หัวใจเต้นเลย หัวใจเต้นเร็วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจวัดความดันหน่อยแล้วกัน
กูจะเต้นเร็ว
อย่างอีก
ไม่ยังเอาเนี่ย
ตายตีน
ฮอน
อ่ะเดี๋ยวขอขอวัดความดันแป๊บนึงค่ะ
วัดความดัน
อ่ะอ่ะเป็นไงคะ
ถ้าไม่นั่งได้ตรวจนี่กูย่านกูเมื่อบ้านก่อน
โอ้คุณยายคะ ความดันสูงมากเลยนะเนี่ยอาจจะช็อกได้นะ
ความดันสูงอาจสิซอกได้
น่าเป็น ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นจังใดเนาะบานนี้โอ้ย
เอา
ไม่อ่ะไปใช้ละบัด
เอา มันยังนอกบ้าน
ลงไปทำไม
อ้าวหากว่าเป็นความดันสูงอาจสิซอกได้เลยลงมามองต่ำความดันกูจังสิได้ต่ำ
อืม
อีหยังน้อยอีนายอันนี้บานนี่
อ่ะอ่ะ
<laughs> โอ้จะมาจะมาได้ครูไว้เนาะ
เดี๋ยวหมอ
เอาเอาละผัว
ค่ะ
อืม
เจ้าสิให้คอย
คุณยายมาริโอคะเดี๋ยวขึ้นมารับยานะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นมารับยาเดี๋ยวหมอจัดยาให้
นั่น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 ถอดกางเกงใส่เลยบัดเนี่ย
ขึ้นทางใดละบัน
นั่น
เอ้ยหามาคืนกับพ่อพ่อ
เล่นรัวสู
ตายบ่บัดนี้พ่อซุ่มลูกอิดบัด
โอ้
อ่าต่อไปค่ะต่อไปตามคิวนะคะ
จ้ะ
ตาโปกโคกสหกรณ์ค่ะ ตาโปกไม่มาเหรอคะวันนี้
มาอยู่
อืม
ตาโปกเอาอุจจาระมาส่งด้วยนะคะ
ครับ มาแล้วครับ
อ้าวจังใดจังเฮ็ดจังสัน
ค่ะเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เอา
อุจจาระครับ
ใช่ล่ะ
เอาถุงยังละหัน
หมอเขาให้เอาอุจจาระมาตรวจมึงเอาข้าวต้มมาหยังล่ะอีโปก
ทุกอุจจาระ พี่เนี่ยกูเป็นผู้ชาย
โอ้บักโปก ใส่บักดูจังใดจังเอาข้าวต้มมาตัวหมอ
ขี้ ขี
ขี่บ่ออก้มึงก็บ่บอกเขา ขี่ยังไง
ขี้ ขี้
อ้าว
โอ้ยโอ้ย อีเจ้ย มัน มันจะได้เจ้าไปกินขี
กูไม่ได้กินกูซิมมึงก็ช่วย
้
โอ้ย
สิมามันจะได้ติดปากพ่อรออยู่น่ะ
เอ๊ะ
ที่บอกมึงเอ้ยมันไม่ใช่แนวซีมได้ขี่นั่นน่ะ
อัน อันพ่อใหญ่โปกก็จะเป็นบ้าจังไหนเขาไปใส่ตลับใส่ตลับจังไหนจึงใส่ถุงพลาสติกมา
ตลับมันบ่มีก็เลยใส่ถุงพลาสติก
โอ้
โอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะเจ้าหัน
คุมตลาดแจม
คุมตลาดแจมมานั่ง
อ่าเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
โอ้ย
โอ้ยฉี่บักอันนี้จางเว้ย
โอ้
น้ำปลาเนี่ยเด้อที่หลัง
กูขี่หลายมือแล้ว
ค่ะตาโปกคะ
จ้า
ตาโปกเป็นอะไรมาคะวันนี้
ฮะ
เป็นอะไรมาคะ
เอ่อเป็นหนี้ธกสครับ
อุ้ย
มันก็บ่คือบ้านคือเมือง
โอ้ย บอกมึงเอ้ยแต่กูเป็นหนี้เงินล้านกูก็ยังบ่ปาก
ที่คุณหมอถามเนี่ยหมายถึงว่าคุณตานี่มีอาการเจ็บป่วยอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเป็นครับ
เป็นอะไรคะ
เจ็บตรงนี้ครับ
อ๋อเจ็บท้องเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วเจ็บตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อตรงขาตรงขา
โอ้ย
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วตรงไหนล่ะคุณตา
เอ
ตรงนี้ครับ
อ บอกหมอเขาไปเลยเจ็บตรงไหนหมอเขาจะได้วิจัยโรคถูกปอบเมือง
อ่ายืน ค่ะเจ็บตรงไหนคะ
ตรงนี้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 คร
โอั้ยจะดีไปหาปีหน้ามันก็บ่รู้เรื่องดอกสิมาเจ็บตรงไหนแล้วก็เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงไหนอยู่หั่นบอกเขาไปรถเจ็บอีหยังเจ็บหยังปวดหยังหั่น
บ
บอกคุณหมอมาเลยค่ะเจ็บตรงไหนคะคุณตา
ก็ยังว่าเจ็บ
นั่นแหละก็แล้ว
นั่นละมองแม่นมัน
โอ้
ก็แค่บอกว่าเจ็บคุณหมอจับดูสิ
ว้าย
คุณตา
โอ้ย
ว้าย
หมอ
เอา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 
นาน
ว้าย
นาน นาน สังเกตอยู่นี่หมอก็พ่อหมอได้กูว่าอยู่
อืม
โอ้โหอยากตรวจมากใช่ไหม
ก็คุณตาเขาเจ็บไง
โอ้มากไรเนาะ เดี๋ยวก่อนหมอชิวกูว่าตรวจแล้วนะ กูคือตาวะ
ไอ้กูฝากไปแล้วมันจะใครเนี่ยนะ
ฝากมาหยังเอาเนี่ย
ฝากให้หมอตรวจเบิ่งนี่นะ
เฮ้ย
นี่ อีนั่นมึงจะมาฝากอะไรเขาบอกหรอก
อีฝ่าย กูฝากเซ็นไหมกูด้วยไปนะ
ขันมัด ขันมัดกันไปไปตรวจเนาะก็จะเป็นอุ้มลุ่มเนาะ เขาสิบอกว่าเขามาจากอำเภอชุมพวง
เอาไปกันใหญ่แล้วค่ะคุณยายเอาไม่จับก็ได้ค่ะ
ครับ
เจ็บนิดหน่อยเองเนาะ เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันเนาะคะไปรับยาช่องสามนะ
ช่องสาม
ช่องสาม
ไปช่องสามบ่
ค่ะ
ช่องสาม
ความคือทอดหาสอนยุทธนะเด้อ
ช่องรับยาคุณยาย
ไม่รู้อะไรเลย
ต่อไป